มดดำสีหน้าออกหลังได้ฟังความสัมพันธ์ แอฟ ทักษอร-นนกุล ก่อนทิ้งระเบิดลูกใหญ่กลางรายการ เรียกได้ว่าก็ทำเอาหลายคนเนี่ยกรี๊ดฝันเป็นจริงเลยล่ะค่ะสำหรับแอฟ ทักษอรและทิมพิธาที่ได้เจอกันแถมงานนี้ก็ยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมีน้องปีใหม่และน้องพิพิมอยู่ด้วย เรียกได้ว่าทำเอาชาวจิ้นเนี่ยฟินกันหนักมากกันเลยทีเดียวค่ะ และงานนี้ก็ต้องบอกเลยล่ะค่ะ ว่ามีชาวเน็ตตาดีเนี่ยเห็นแอฟควงหนุ่มคนอื่นมาด้วยที่ไม่ใช่ทิมพิธา ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ก็คือนนกุลชานนท์พระเอกหนุ่มรุ่นน้องของแอฟ ทักษอรเอง แถมงานนี้ชาวเน็ตก็ยังตาดีเห็นอีกด้วยค่ะว่าชานนท์นั้นเป็นคนถือผ้าคลุมไหล่ให้น้องปีใหม่เดินเข้ามาในงานด้วย ซึ่งก็ทำเอาแอฟ ทักษอรและทิมพิธานั้นจิ้นแตกกันเลยทีเดียว และชาวเน็ตนั้นก็ต่างเชียร์แบ่งออกเป็นสองฝ่ายทั้งกระแสแอฟนนกุลและแอฟทิม และในเวลาต่อมาด้านสาวแอฟ ทักษอรนั้นก็ได้เปิดใจผ่านทางโทรศัพท์ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง หลังจากโลกโซเชียลนั้นจับตาแอฟ ทักษอรไปเจอทิมพิธาและลูกสาวน้องพิพิม โดยทางด้านแอฟนั้นได้กล่าวไว้ว่าก็เป็นความบังเอิญที่ได้เจอกันในคอนเสิร์ตเดียวกัน เนื่องจากทิมพิธานั้นพาลูกสาวไปดูคอนเสิร์ตด้วย ส่วนอนาคตมีโอกาสจะได้เจอกันอีกไหม ก็ต้องปล่อยไปเป็นไปเรื่องของอนาคต ส่วนเรื่องของนนกุลแอฟ ทักษอรได้กล่าวว่านนกุลนั้นเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยที่ไปดู เขาก็เลยหาบัตรให้และไปด้วยกัน ส่วนเรื่องผ้าคลุมที่ถือให้เป็นของแอฟเอง แต่ว่าน้องปีใหม่ใช้ ไม่รู้ว่าส่งให้นนกุลถือตอนไหน ความสัมพันธ์ให้ไปถามปีใหม่ ปีใหม่ตอบน่าจะสนุกกว่าแอฟ และล่าสุดในรายการแฉพิธีกรมดดำ คชาภา น็อตวรฤทธิ์และแจ็คแฟนฉันนั้น ซึ่งทางด้านน็อตวรฤทธิ์และแจ็คแฟนฉันนั้นก็ได้อ่านบทสัมภาษณ์ของแม่แอฟ และก็มีการหันไปถามมดดำว่าเล่นละครด้วยกันก็ไม่น่ามีอะไรเนอะ ซึ่งด้านมดดำนั้นก็ตอบกลับเพียงสั้นๆว่าหรอ ก่อนที่ทางด้านน็อตวรฤทธิ์นั้นจะช่วยย้ำอีกทีว่าคู่นี้ไม่มีอะไรหรอกเนอะ เป็นเรื่องปกติของพระเอกนางเอกโปรโมทละครหรือเปล่า ซึ่งทางด้านมดดำก็ได้กล่าวต่อไปว่า แล้วที่เขาแซวว่าแอฟมีแฟนเด็กคือใครล่ะ ยุคนี้ไม่มีแล้วค่ะโปรโมทละคร ซึ่งทางด้านแจ็คแฟนฉันนั้นก็กล่าวต่อไปว่า บางทีเล่นละครด้วยกันอาจจะสนิทกันก็ได้ ก่อนที่ทางด้านมดดำนั้นจะทิ้งท้าย ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ไว้กลางรายการเลยล่ะค่ะ เอาไว้ว่าใครต่อจุดๆๆเป็นหมา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ